กับนายกและพูดคุยกันหรือไม่ แต่วันนี้ต้องบอกว่าเขาเริ่มกันแล้วเป็นการโหมโรงแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าไม่เห็นด้วยต่อการพัฒนาโครงการแลนด์บริดจ์นะครับ
ค่ะ
เนื่องจากจะกระทบต่อวิถีชีวิตและก็สิ่งแวดล้อม โดยวันนี้กลุ่มตัวแทนภาคประชาชนนะครับ และก็ประชาชนในพื้นที่ไปจัดกิจกรรมร่วมกันที่ศาลาอบต.พัดโตะอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรครับ อย่างที่บอกฝ่ายการเมืองมักจะบอกว่าทำไมประชาชนพื้นที่อยู่ดีๆใช้ป้ายภาษาอังกฤษ วันนี้เขาบอกก็เลยจัดเต็มให้เลยในทุกๆคำนะฮะ No land bridge land bridge will take people life destroy river and ecosystem นี่นะฮะมากันครบเลยนะฮะข้อความเหล่านี้แม้จะถูกมองจากฝ่ายการเมืองว่าถูกสนับสนุนจากต่างชาติหรือองค์กรของประเทศที่เสียประโยชน์เมื่อโครงการนี้จะเกิดขึ้นแต่คำบอกเล่าจากชาวบ้านเขาบอกว่าต้องการจะสื่อสารปัญหาของโครงการนี้ให้คนต่างชาติหรือนักลงทุนที่รัฐบาลได้ไปนำเสนอเพื่อดึงดูดการลงทุนในระยะหลายเดือนที่ผ่านมาได้เข้าใจด้วยลองไปดูนะครับมีลูกหลานชาวบ้านในพื้นที่ถึงขั้นพูดออกมาเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ
I am here and I got born here and I'm so proud to represent something. So like uh, some people from the news that I have heard that say that people from here cannot speak English or some like that they're in here because like some organizations like say N G O support us and some uh, start to learn English because they support us. No, they don't. <laughs> They don't support us. You think like people from here cannot speak English? Cannot continue.
นี่ฮะพูดภาษาอังกฤษให้เห็นกันจะๆไปเลยแล้วนี่ก็คือลูกหลานของคนในพื้นที่ในอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรนอกจากนั้นครับชาวบ้านและภาคประชาชนก็ยังมีการจัดเวทีเสวนาชื่อว่าวิพากษ์รูปแบบการพัฒนาแลนด์บริดจ์เพื่อรวบรวมข้อมูลประเด็นโต้แย้งแล้วเดี๋ยวจะเสนอข้อมูลไปส่งมอบให้กับนายกรัฐมนตรีวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มกราคมในเวทีครม.สัญจรด้วยครับ
มาดูฝากฝั่งการเมืองกันบ้างนะคะคุณผู้ชมวันนี้คุณสิริกัญญาตันสกุลค่ะรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ออกมาให้สัมภาษณ์ประเด็นนี้ สำหรับแลนด์บริดจ์ในพื้นที่ระนองแล้วก็ชุมพรนะคะ
ครับ
บอกว่าไหนๆครม.สัญจรก็อยู่ในพื้นที่แล้วท่านลงไปแล้วก็ต้องรับฟังเสียงพี่น้องประชาชนฟังอย่างเดียวไม่ได้ค่ะต้องสบตากันด้วยนะคะท่านจะได้รู้ว่าพี่น้องในพื้นที่เขาคิดยังไงเขามองยังไงมันจะคุ้มค่าไหมสิ่งที่เขาต้องเสียสละผืนแผ่นดินเขาในการลงทุนให้กับหน่วยงานภาครัฐนะคะอันนี้คือบางส่วนจากคุณสิริกัญญาเจ้าตัวย้ำแบบนี้ว่าอยากให้ครม.ลงรับฟังความเห็นสบตากับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ว่าหากท่านเดินหน้าโครงการแลนด์บริดจ์ก็ต้องทำให้เขามั่นใจว่าจะมีการพิจารณาเรื่องความคุ้มค่าอย่างรอบคอบแล้วไปรื้อตัวรายงานที่เคยทำแล้วไม่ตรงกับที่ท่านนายกอยากได้ทั้งท่อส่งน้ำมันโรงกลั่นน้ำมันก็ไปทำให้เรียบร้อย ท่านจะได้กล้าสบตากับพี่น้องประชาชนที่เขาอยู่ในพื้นที่ที่เขาต้องถูกเวนคืนที่ดินถ้าจะต้องมีประชาชนเสียสละให้กับโครงการนี้ก็จะต้องเกิดความคุ้มค่ากับเศรษฐกิจอย่างแท้จริงไม่ใช่เป็นโครงการที่ยังคิดไม่เสร็จทำให้ประชาชนใจคอไม่ดีว่าเขาจะถูกเวนคืนที่ดินเมื่อไหร่เนื่องจากรายงานศึกษาความเป็นไปได้กลายเป็นว่าความเป็นไปไม่ได้ไม่มีความคุ้มค่าแล้วจึงไม่มีนักลงทุนมาเสียทีตนมีความเห็นใจกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่มากๆเธอบอกอีกว่ารัฐบาลต้องไปสบตากับพี่น้องประชาชนท่านอาจจะได้รู้สึกว่าจำเป็นต้องกลับมารื้อผลการรายงานการศึกษาอีกสักรอบก่อนที่จะเดินหน้าทำต่อและหากเป็นไปได้ขอให้มีการทบทวนตัวรายงานเพราะการทบทวนทบทวนตัวรายงานจะเป็นการทบทวนกระบวนการให้กลับมาสู่จุดเริ่มต้นใหม่นะคะว่าสรุปแล้วอยากทำอะไรบ้างจะทำอะไรบ้างตกลงว่าฝันต่อจากที่คุณศักดิ์สยามชิดชอบอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมฝันค้างไว้หรือว่าจะมีอะไรใหม่สำหรับที่เป็นรัฐบาลเศรษฐาทวีสินเองบ้างถ้าจะต้องมีอะไรใหม่ๆจากรัฐบาลเศรษฐารายงานฉบับเดิมที่เคยฝันไว้โดยคุณศักดิ์สยามไม่สามารถที่จะใช้ต่อไปได้ก็ต้องมีการศึกษาใหม่ตั้งแต่ต้นไม่อย่างนั้นท่านจะมีข้อมูลที่ไม่ถูกต้องไปพูดกับนักลงทุนไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ช่วงท้ายคุณสิริกัญญาเน้นย้ำยกตัวอย่างข้อมูลที่เข้าสู่ที่ประชุมครม.และก็มีมติว่าโครงการคุ้มทุนภายใน ยี่สิบสี่ ปีแต่ถ้าท่านอยากมีท่อส่งน้ำมันตัวเลขอาจจะไม่เป็นไปตามนั้นแล้วก็ได้จึงอยากให้รัฐบาลทำทุกอย่างตรงไปตรงมาค่ะและก็ต้องตอบคำถามกับประชาชนในพื้นที่อย่างครบถ้วนว่าโครงการนี้จะคุ้มค่ากับการเสียสละที่ดินของเขาที่ต้องถูกเวนคืนหรือไม่ เมื่อถามว่าหากรัฐบาลตั้งธงเดินหน้าต่อไปอยากฝากอะไรถึงรัฐบาลบ้างคุณสิริกัญญาก็ตอบถ้าอยากเดินหน้าต่อไม่ใช่เรื่องผิดแน่นอนว่าเมื่อมีธงแล้วรายงานฉบับใหม่ถ้ามีการรื้อแก้ไขจริงๆก็คงจะทำออกมาดูดีสวยหรูเหมือนเดิมแต่รอบนี้ก็ต้องให้มันเนียนๆหน่อยรวบรวมความเห็นต่างๆที่เราตั้งข้อสงสัยและคำถามเอาไว้อย่าทำพลาดแบบเดิมเราก็อาจจะได้รายงานที่มีคุณภาพมากขึ้นแต่ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากจริงๆที่โครงการนี้จะคุ้มค่าในเรื่องการลงทุนหากต้องวัดกับเรื่องการประหยัดเวลานะคะเพราะว่าถ้าฟังซุ้มเสียงของก้าวไกลมาโดยตลอดเขาก็ออกมาพูดว่า
ครับ
ผลการศึกษาตอนนี้มันเป็นแบบตัดแปะล้วนๆค่ะ
อืม แล้ว